ถ่ายคลิปก็ยังว่า
เอาว้าว
นี่แม่นเบิดนี่
ครับผม ผู้ดี มาเก็บบักนาวครับ
เพิ่งเก็บได้เขาถ่ายคลิป
เก็บบักนาว ผู้ดีบ่พ้อหยังนี่ครับพี่น้อง เอ้ย เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวก ปุ้ย โอ้
โอ้ย เบิดเลย
โอ้ นี่ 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 โอ้
นี่
แบบหลาย
หมอมานำ
โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ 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 นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น
เหยียบแพงจึงจะเข้าไป
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เอ้ย
เอ้ย เอาให้เอา
โอ้ย จนเฒ่านี่
เออ เฒ่าก็มี
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ
เนี่ยฮะ นั่น เท่าไหร่
โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง
เอาไปหาเบิ่ง พุ่น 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 ใส่อันนั้นแห้ง
โอ้ย ดีครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งครับ
นี่อยู่ใต้อันนี้แห้งหลายพี่
เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวก นะครับ เห็ดปวกนะครับ
เอ๊ะ อยู่พี้แห้งเป็นจุ่ม
พี่อยู่พี้แห้งหลายพี่
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ พี่ นี่ก็มี
ได้บ่ นี่ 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 หม่องนี้แห้งงามนี่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง
ข่อยเหยียบย่างต้นบักนาวมาอยู่
<laughs> นี่แหละครับ คนดวงดีครับ มาขี่กับพ้อเห็ด
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง
โอ้ย นี่ครับ
อ้าว
นี่พี่น้อง พี่น้อง
เอ้ย
เป็นตาสะออนครับ
บ่เคยเห็นเห็ดปวกก็ได้เห็นบาดนี้
นี่ครับ นี่แหละครับ อยู่กับบ้านนี่ครับ อยู่สวนนี่แหละ
เห็นแต่เขาว่าเก็บเห็ดปวก ถ่ายเอา
นี่ก็แม่นครับพี่น้อง
ดอกขึ้นเขาเนาะ เอ้ย เก็บเอา เก็บเอา
เบิ่งครับพี่น้อง
บ่เห็นแล้ว นี่ เบิดอยู่หนอื่นเขาเด้นี่
สุดยอดเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปเลาะเข้าป่าเข้าดงเลยครับนี่ เบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย ดอกนี่ ใหญ่คักครับ บ่ บ่ เอ้ย เฒ่าจนเฒ่าครับ บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ นี่ครับ อยู่ฮ่มบักเงาะครับนี่ ผู้ดีป้ากับลุงเพิ่นมาเก็บบักนาวเนาะ แต่ผู้ดีมาพ้อผู้ดีครับนี่ นอนเฝ้าเห็ดซื่อๆครับพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยจนเฒ่า ผู้ดีเพิ่นมาเก็บบักนาว เก็บบักหุ่งนะครับ ไปลงทาน นี่ครับ กำลังเก็บบักนาวอยู่ ผู้ดีมาเห็นผู้ดี
คน ดอกเขาก็มี
นี่ครับ
มึงได้ใบตองที่ปลูก
นี่ครับอยู่
เบิ่งก่อน
เฮ็ดปวกกระดอเด้
ผมหมัก เงาะนะครับผมหมักเงาะ
แอมเจออยู่บ่
อุ้ย
ปวกกระดอ
เฮ้ยมีแป้นเอา
ตัวนี้มุนเหยียบแป้แตบแสบ
เออ อันนี้ได้อีเราตัวนี้มันเอา
โอ้ยจะได้ไปเก็บกองเนาะบัดนี้
เอา แนมยายจอก
พญามึง
โอ้
เก็บกอง
พอใหญ่อ้วนเจ้า
คุณจุ่มหุ่นแนม
จังยางจังสั่นจังให้เจียเจีย
นี่ก็แมนครับพี่น้อง
พาไปสำรวจต้นอื่นดู
นี่คันเฮาจิ้มมันได้เหงานำ
โอ้ย
บ่ได้เอาแม่มันดอกกูดีไปเครื่องเดียวคือเก่า
ถ้ามันเคยออกมัน
โอ
นี่กินบ่เป็น
เคยออ้กที่สันมันบ่
ตัวนี้บ่เคยออกเลยครับบางนี้
นี่
เคยออก ให้บ่เคยออก
เอา
เรียกว่าเดี๋ยวนี้ให้ดินแดงมันบ่ออกกูจอบมาหลายมือล่ะ
เคยออก
เอาไอ้จอกกูปาดบ่เป็น
นี่ครับพี่น้อง
ปลามันบ่เคยออก
มึงหอมหอมมึงจะเหยียบเขามา โอ้พยวันเก็บเห็ดปวกจังไดจังเห็ดหยอกหูออกบาดนี้
<laughs>
เอาแล้ว
โอ้ยเมียจอก
นี่เงาเงา
พี่ในเงาบางดาวก็มี
มันเป็นหยัง
โอ้ย
นี่ เขาว่าจังสันบ่
นี่ครับ
โอ้ย
อุ้ยดอกสวยๆเลยครับ
คันเก็บของปีหน้ามันบ่ออกคุณว่า
เบิ่งครับพี่น้อง
มีเคล็ดลับตัวนี้ เก็บใส่เลยบ่จอก บ่เก็บใส่ตาเลยบ่เออมันมีเคล็ดลับบ่
ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับดอกสวยๆ
โอ้
ตัวนี้ถูกเหยียบครับเพิ่นเขามาเก็บบางนาว
ค่ะ
ถูกเหยียบมุนอุยปุย
โอ้ยหันยืนเขาดิ
มีเวลาไปกินดอกบานน่ะ ใช่ว่ามัน
โอ้ยแต่บ่มาเก็บหน้าบ่เห็นได้ดิเอานอนเก็บบ่หน้าเลย
นี่ครับ
อีพอไปสำรวจต้นอื่นเนี่ย เอาใส่จิ้มหมดละบ่ทางนั้น
สวยเลยครับ
บ่พี่ยังอยู่
เจ้าหาแน่ อุ้ยมันหอนมันออกไปนี่มันออกต้นตั้งหมู่บ้านนี่แล้ว
นี่ครับ
โอ้ยบันนุ่นแดงออกแซวดิที่ปวกเดี๋ยวนี้
นี่
สิไปเบิ่งในเงาอันที่เดดอกน้อยมันมีต้องแฟนเบิ่งเบิ่งอื่นเนาะ
เออมืออื่นอย่าไปอัน งัดมันดอกหน่อยมืออื่นมันขึ้น
โอ้นี่ครับพี่น้อง
มึงอยู่ไห้เจ้าของมึงใส่กินดอกไงมันที่ละจอก
ต่อเลยครับ
บ่ดอกหน่อยนี่มืออื่นมาเบิ่งอีกเด้อมันขึ้น
แล้วกูจะไปเบิ่งเงามังเงาะกูก็น่ะ
มันเคยออก
เงาเงาะเป็นแฟนกูสิเสือกแม่นก่อนแล้วกูสิเก็บกูเอา
จอดเลยครับ ดอก สวยๆนะครับ
ไปเบิ่งก่อนกูสิเมียที่ละจอก
โอ้ยเมื่อก็ขึ้นมาเบิ่งนี่หยัง นี่ดิโอ้ยเสียดายเลย
เอา
พุ่นจุ่มนึงไปกิมเอาหุ่นย่างหุ่น
ได้แกงใหญ่หนึ่งครับได้แกงใหญ่หนึ่ง
ยายจอก
เดี๋ยว
หุ่น
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
น่ะมันบ่เลาะจะเชื่อหลายพวกห่านี่ ดูรอดซื่อๆรับทรัพย์ซื่อจนเฮ็ดปวกเน่า
จนเห็นปวกลากออก
ก็ตื่นเช้ามาก็พากันไปทางอื่น เลยบ่ได้หาเลาะเห็ดครับพี่น้อง นี่ครับ
บ่มีบ่ในป่ากูนี่
โอ้ย มันสิไปออกป่ามัน
ครับพี่น้อง
ป่ามันบ่มีเสีย
โอ้ย กูบ่ได้เอาเฟซกูมาถ่าย
ถ่ายในนี่ก็ได้ตัว
อีนี่ไปตำ <laughs> ต้นบักเงาะ
เอาครับ
ลูกพี่กูได้เห็ดปวก
พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ เพิ่นสิเก็บนี่จาก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม